สวัสดีครับ ผม EraGon นะครับ วันนี้จะมารีวิว ID ที่ 193 นะครับ ID สีดาวเขียวนะครับ มาดูสถิตินะครับสถิติอัตราการชนะครับ 57,000 แพ้ 28,000 victory rate 66%ครับ kill death 6.1 mission 3,800 นะครับ อัตราความแม่น 23%อัตราการอยู่รอด 69%ครับ headshot อยู่ที่ 202,000 นะครับ EXP ที่ 75 ล้านนะครับ SP มีอยู่ 140,000 นะครับไอเทมตัวละครนะครับ จะมีเซตสงกรานต์นะครับ อย่างละ 25 วันนะครับ ถูกเปิดไปแล้ว แล้วก็จะมีเซต speed package นะครับ38 วันนะครับ แล้วก็หมวกเบเล่แดงนะครับ 44 วัน ส่วนไอเทมนะครับมีเปลี่ยนสีชื่อครับ 70 วันครับ เปลี่ยนอาวุธเร็ว 83 วัน ป้องกันทีม 1 วันครับ EXP คูณ 2 6 วันครับ headshot EXP 13 วันนะครับ จะมีเซตเสือด้วยนะครับ แบบ 30 วันครับ 4 แพ็คครับ แล้วก็เซตมังกรครับ แบบ 30 วัน 1 แพ็คนะครับ ปืนนะครับ นับแล้วมีประมาณ 90 กว่ากระบอกนะครับ เกือบ100กระบอกนะครับ ตัวนี้นะครับ ปืนจากกิจกรรมออนไลน์มีเยอะนะครับ ปืนประจำยศมีครบนะครับนี่ครับสไน4ดาวก็มีนะครับ บวก2นะครับ ปืนจากกิจกรรม 8 ปีมี AWP แล้วก็ ARC A3 มีครบนะครับหนุมาน M4 ถาวรก็มีนะครับเนี่ย O Scale M4 ถาวรก็มีครับตัวนี้ปืนหายากมีพอสมควรนะครับรถ M4 ถาวรก็มีครับ O Scale PSG ก็มีครับ ปืนประจำยศมีครบนะครับนี่ครับมี AK ไม้ครับใช้ยอดเติม 5,000 บาท 200 point แรกก็มีครับแล้วก็ AK เงินนะครับใช้ยอดเติม 4,000 บาทนะครับหรือ 160 point แรกก็มีครับแชมเปี้ยน M4 แชมเปี้ยน PSG มีครบเลยนะครับตระกูลโปก็มีครบนะครับ นะครับปืนจากกิจกรรม 7 ปีมีครบนะครับ M200 แล้วก็ AK นะครับ จะมีสไนเงินนะครับบวก 10B นะครับเป็นธาตุไฟฟ้านะครับ มี Golden Shower M945C ด้วยนะครับ ID นี้มีอายุมากกว่า 5 ปีนะครับ เพราะว่ามีเซตขวานทองแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจ ID นี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook EraGon One Piece นะครับ หรือว่าติดตามผลงานได้ที่กลุ่ม SF โมมันฮานะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ดูผ่าน YouTube นะครับ ก็จะมีเว็บลิงก์ของ Facebook นะครับ อยู่ด้านใต้นะครับ สามารถแอดมาสอบถามได้นะครับ แล้วก็จะมีเบอร์โทรแล้วก็ ID Line นะครับ สามารถแอดมาสอบถามกันได้สำหรับการรีวิวก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ